ありったけの夢をかき集め。
สวัสดีครับครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station ครับ
ผมโบจากสลิด Channel ครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่ที่ Cub House ชลบุรีนะครับ
รอคอยกันมานานเขาออกกันมานานแล้วนะตัวนี้โอ้โห
อือฮึ ใช่
ก็เริ่มตั้งแต่จองเนี่ยตั้งแต่เดือนกุมภาจนมาวันนี้นี่ โอ้โห ใช้เวลาหมดสี่เดือน
เขาเพิ่งโทรให้มารับ
โทรให้มารับ แล้วก็บอกให้มารับรถที่นี่ ของใครครับคันนี้
ของโบ้เป็น Monkey One Piece
อ่า
Luffy นะ Limited Edition ของผมก็จะเป็น Monkey Chopper
โอ้โห ของตัวเองจริงเหรอ
ใช่ทำไมอ่ะนี่ไงเขาเขียนชื่อด้วยคุณพงศกรคันที่หนึ่งร้อยแปด
ต้องเล่าความเป็นมานิดนึง ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราใช้เขาเรียกว่า power หรืออะไรไม่ใช่นะครับ เป็นการจับฉลากนะครับ
ไปดูในไลฟ์ของชลบุรีก็ได้ประกาศอยู่คุณพงศกร
โอ้โห
สุ่ม
อ่าเข้ามาเลยคันที่สองนะครับ อุ้ย หมายเลขสิบเอ็ด
หมายเลขสิบเอ็ด
โอ้โห
คุณเลขสิบเอ็ดเลขอะไร
หมายเลขสิบเอ็ดเราไปดูกันครับว่ารายชื่อเลขสิบเอ็ดคือใครนะครับ อันนี้คันที่สองแล้วนะครับ เราจับ
โทนี่โทนี่ chopper นะคะ หมายเลขสิบเอ็ดได้แก่คุณพงศกรกนกนิดอนันต์นะคะ
โอ้โห คุณพงศกรครับ ยินดีด้วยครับ
สุ่มกับชิบหายไปปวกเราจะได้มา
อีกคันหนึ่งก็เป็นของผมแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะ
อืม อืม
ของจริงเป็นยังไง
ใช่
รายละเอียดเป็นยังไง ตอนนี้ของของเราแล้วจับต้องเล่นได้ขยมเล่นได้ทุกอย่างแล้วของของเรา
อืม เล่นได้เล่นได้ จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว
อ้าวแน่นอนครับเงินไม่ใช่ปัญหา
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ารายละเอียดต่างๆของ Honda Monkey ที่เป็น Limited One Piece เนี่ยทั้งสองคันเขามีการตกแต่งพิเศษอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Luffy และ Chopper บ้างเริ่มจาก Chopper ก่อนแล้วกันโบ
โอ้โห ต้องเริ่มจากจุดแรกก่อนครับนี่
นะฮะ
โอ้โห
เหมือนเดิมเลยคุณคุณไหมอันนี้โลโก้สิบปี เอช ทู ซี ให้มาด้วยนะฮะ
โอ้โห เหมือนกับทุกคันเลยนะที่เรามีเนาะ
ใช่
เราแรกเราต้อง
เดี๋ยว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 คันนี้จะเก็บไว้สภาพนี้อย่าไปยุ่งกับมันโว้รถรถกูอันนี้อันนี้ชื่อกูเดี๋ยวมึงไปดึงคันนู้น
อ๋อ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  อ๋อโอเคกำลังจะแบบอุ๊ยของเรา
เออ ใจเย็นใจเย็น
อ้าวมาต่อกันเลยครับ
มาที่ข้างบนนะฮะปลอกแฮนด์อันนี้เป็นสีน้ำตาลต้องบอกก่อนว่าผมจะเก็บสภาพนี้นะก็เลยไม่อยากแกะให้ดูนะฮะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล ประมาณนี้เลยเป็นปลอกแฮนด์แต่ง เอช ทู ซี นะฮะแล้วก็ไล่มาที่นี่ก็ได้พวงกุญแจเป็นคันที่หนึ่งร้อยแปดนะครับ ไม่มีอะไรละ <laughs> ไล่มาเหมือนเดิมอันนี้เป็นตัวกันลายที่ฝาถังน้ำมันนะฮะเป็นเรซินนะครับมีสัญลักษณ์โจรสลัดของ Chopper อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไล่มานี่มีการหนึ่ง เป็นสติกเกอร์การันตีว่าคันนี้คือคันที่หนึ่งร้อยแปดนะฮะ และถังน้ำมันก็เป็นลายเคฟลาขาวลายสอง
คือแคปล่าเนี่ยอันนี้ขอเสริมนิดนึงนะครับตอนแรกอะดูในรูปก็ดูแบบธรรมดานะสีเงินจะสวยมากแต่พอมาเห็นของจริงเนี่ยสวยมาก
อืม อือฮึต่อมาก็จะเป็นตัวป้าย โลโก้นะฮะอันนี้เป็น layer สองชั้นนะเป็นโลหะด้วย ซี เอ็น ซี หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่สวยงามมากเป็นหน้า Chopper นะฮะตัดกับสีน้ำเงินด้านหลัง
เออ
แล้วก็จะเป็นลาย Chopper นะฮะยาวๆที่ถังน้ำมันเลย
ตัดกันกับสีเงินตรงนี้เลยนะครับโอ้โหสวยสวยสวยจริงสวยจริง
สวยงาม ใช่สวยงามสวยงาม มาฝาครอบกองนะครับก็จะเป็นสีฟ้านะแล้วก็มีสติกเกอร์ Chopper พร้อมโลโก้โจรสลัดของ Chopper เขา
อืม
อ่าน่ารักดีอ่ะมีเขียนว่า Monkey X One Piece ด้วยตรงนี้แล้วไล่มาที่กระเป๋าข้างด้านข้างนะฮะจะเป็นสีชมพูมีเนี่ยรูปผลไม้ปีศาจด้วยผลฮิโตะฮิโตะป่ะของ Chopper
น่าใช่ฮิโตะฮิโตะ
อ่าแล้วก็ข้างๆก็จะเขียนว่า Monkey Limited Edition สองพันยี่สิบสอง
เดี๋ยวขอเสริมหน่อย
อืม
ไปรีบขึ้นมาทำไมนี่ไม่บอกเหรอ
ฮะ
swing arm swing arm เขาจะเป็นสีใช่ป่ะอันนี้เป็นสีดำ
อ๋อสวิงอาร์มสีดำ
อ่าอันนี้โชว์ก็จะสีดำให้เข้ากันกับธีมนะ
อือฮึ แล้วก็มีสติกเกอร์ที่ที่ล้อให้ด้วยเนี่ยเห็นไหมสติกเกอร์จะมีเขียน onepiece แล้วก็มีกีบซากุระ
ไปเราลืมอย่างหนึ่ง
อะไรเหรอ
นี่ครับสีดำ
อ๋อ
เมื่อกี้ swing arm ดำนี่เราลืมแนะนำเลยชิ้นนี้ขาดไม่ได้
เออใช่ใช่ใช่ นึกนึกว่าเหมือนแดกไงที่สีเดียวตลอดเป็น Honda Monkey เนี่ยสีโช้คอัพเขาจะตามสีเดียวกับตัวถังส่วนใหญ่
อ่าถูกต้อง
ที่ผ่านๆมาอย่างสีเหลืองก็เป็นกระบอกทองใช่ไหมกันดั้มสีน้ำเงินเบสเป็นน้ำเงินก็เป็นกระบอกน้ำเงิน
อ่าฮะ อ่า
อันนี้เป็นกระบอกดำกลับมาที่ล้อหน้าหน่อยก็ได้เมื่อกี้ตกหล่นไปสติกเกอร์เมื่อกี้ข้างหลังเป็นน้ำเงินขาวอันนี้เป็นขาวเหลือง
โอ
อืม้ก็สวยดีนะ
โอ้โห
สติกเกอร์เป็น เอช ทู ซี เนี่ยมีโลโก้ เอช ทู ซี อยู่อืม
สวยครับสวยครับ
มีอะไรตกหล่นอีกไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วครับเพราะว่าฝั่งนี้ก็จะเหมือนกันครับก็จะเป็นฝั่ง
อืม
ด้านท่อ
แล้วลืมบอกไปตอนนี้เป็น Monkey ห้าเกียร์นะ
ห้าเกียร์นะครับไม่ใช่ตัวสี่เกียร์นะครับ
ใช่ เพราะว่าตั้งแต่สมัยที่เป็น Limited Hot Wheels เนี่ยมาเรื่อยๆก็เป็นห้าเกียร์ตลอดแล้ว
เรียกว่าคุ้มค่านะครับทั้งได้ตัวห้าเกียร์ด้วยตัวลาย
อ่า อืม
limited ด้วยนะครับ
ใช่ไหนๆก็ดู Chopper กันจบแล้วเดี๋ยวไปดู Luffy กันดีกว่านี่รถนายใช่ไหมรถเล่นเลยไหม
เฮ้ยนายเล่นเลยไม่เป็นไร
ก็ถือว่าจ่ายตังค์แล้ว
<laughs> งั้นเราจะเล่นรถนายเหมือนกัน
อืมใจเย็นไหนดูซิรถโบ้มีอะไรแตกต่างของเราบ้าง
โอ้โห มาเลยชิ้นแรกนี่เลยครับทุกคนต้องมี
ไหนเหมือนเดิมอีกแล้วเออ
และเราต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนบอกว่าจะเก็บเหมือนเราไงเก็บไว้ไม่ขี่ก็จะไปแกะมันดิ
ไม่คือเห็นอย่างนี้แล้วชอบแกะไงขอโทษทีพี่น้อง
อ่าสติกเกอร์สิบปี เอช ทู ซี นะฮะวงล้อสติกเกอร์ด้านหน้านะฮะเป็นน้ำเงินกับขาวและลายเขาจะแตกต่างกันนะอย่างของ
อืม
Chopper เนี่ยจะเป็นกีบซากุระใช่ไหม
อืม
อันนี้จะเป็นรูปคล้ายๆกระดูกชอบกินเนื้อ
เขา luffy เขาเป็นคนกินจุนะครับ
อ่า อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ขึ้นมานะครับที่ด้านบนตรงกระบอกโช้ค upside down จะเป็นสีแดงนะ
โอ้โห
อ่า
อันนี้แดงแบบแดงแบบ
ใช่
สีของเสื้อ Luffy เลยครับ
อันนี้กระบอกแดงแล้วกระบอกแดงที่ด้านบนนะฮะเหมือนกันเลยพวงกุญแจแล้วก็จะมีการ run number ไว้คันนี้เป็นคันที่หนึ่งร้อย
โอ้โหสวยมากเลย
ทำไมเลขนายเสริมเลขเราอะเราแม่งหนึ่งศูนย์แปดของนายแม่งหนึ่งร้อยพอดีเลยต่อมานะครับที่ปลอกแฮนด์นะฮะอันนี้จะเป็นลายเดียวกับของ Chopper แหละแต่เป็นสีน้ำเงินแต่บางคนบอกพี่ไม่แกะผมจะเห็นลายไหมเดี๋ยวผมหยิบให้ดูมันจะเป็นลายแบบเนี้ยของ Chopper คือแบบนี้เลย
อ่า
แต่ของ Luffy จะเป็นลายนี้แต่ว่าสีน้ำเงิน
อ๋อไปรู้ป่ะครับว่าทำไมถึงสีน้ำเงิน
อ่า ทำไงอ่ะ
ก็เป็นผลเนี่ยครับผลปีศาจไง
ผลพิศาจมาสีม่วงๆไม่เหรอ
ก็หาสีว่าสีใกล้เคียงอะน้ำเงิน
สีกางเกงเขาหรือเปล่า กางเกง Luffy อ่ะ
กูว่าสีผลปีศาจมั้ง
โอ้เดี๋ยวเก็บไว้นี่ก่อน
อ่ามา
ต่อมาที่ตัวสติกเกอร์ฝาถังเมื่อกี้เรามองไม่ค่อยออกว่าสีอ่อนแต่ถ้าเป็นสีเนี้ยเห็นชัดเลยเห็นไหมมันจะเป็นลายผลปีศาจของ Luffy อ่ะผลโกมุโกมุอ่ะตรงกลางก็จะเป็นสัญลักษณ์โจรสลัดของกลุ่มหมวกฟางและแคฟล่าก็เป็นแคฟล่าแดง
หนูทำหน้าแดงนี่เห็น
อือหือ
หืม
มันก็ดูดุดีนะ
สีดุมาก
ใช่นะฮะ
ยังไม่พอนี่โชว์โชว์หนึ่งร้อยจ้า
อ่า run serial ที่ตัวถังอีกตัวหนึ่งก็คือเลขหนึ่งร้อย Monkey X One Piece มีเขียนบอกอยู่ตรงนี้นะฮะ
อือหือสวยสวยสวย
อืมต่อไปมาที่โลโก้ที่ถังน้ำมันดีกว่าโลโก้ปีกนกไม่ต้องอันนี้เป็นโลโก้โจรสลัดไปเลยโลโก้สัญลักษณ์กลุ่มหมวกฟางอีกแล้ว
อืม
นะฮะอันนี้เป็นเหมือนจะเป็น ซี เอ็น ซี จริงๆนะเนี่ย
ซี เอ็น ซี นะงาน ซี เอ็นซี
เออจับแล้วมันเป็นโลหะ
ทั้งชิ้นเลยนะสวยมากพอตอนถ่ายรูปยังไม่เท่าไหร่พอมาจับหรือมาเห็นของจริง
อือฮึ มันดูดีอ่ะ
ดูดีคมแน่นมากนะ
ใช่แล้วก็สัญลักษณ์แผลที่หน้าอก แล้ว <laughs> ก็มีรูป Luffy เฉยเลยนะฮะแล้วก็เขียนว่า Luffy มังกี้ดี Luffy นะฮะอันนี้ฝาครอบกองนะฮะ จะเป็นรูปของด้านข้างเรือเทาซันซันนี่แปลกๆดีเหมือนกันนะ <laughs> ของ chopper เป็นหน้า
<laughs>
chopper ไงอันนี้เป็นเรือเทาซันซันนี่เลยมันเราขี่เรืออยู่
ใช่เหมือนเราขี่เรืออยู่นะครับ
ใช่ต่อไปไล่มาที่กระเป๋าข้างนะฮะกระเป๋าข้างคันนี้จะดูโดดเด่นกว่านิดนึงเมื่อกี้มันเป็นสีชมพูธรรมดาใช่ไหม
อ่าฮะ
อันนี้เป็นลายแคปล่า
อื
อ่าแต่ว่าสติกเกอร์ของผลปีศาจมีเหมือนกันผลโกมุโกมุ
ม
เห็นไหมหมดแล้วผลเป็นสีม่วงๆใช่ไหม
อืม ใช่
อ่าแล้วก็มีสติกเกอร์ Monkey Limited Edition สองพันยี่สิบสอง เหมือนกัน
โอ้โห
ต่อมาที่ด้านท้ายนะฮะก็จะเป็น swing arm ดำเหมือนกันเฉยเลยเว้ย <laughs> หรือว่าห้าเกียร์เขาเปลี่ยนเป็น
สีแดง
wing arm สีดำหมด อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวไปเช็คอีกทีหนึ่ง
อ่า
อ่ะแต่ส่วนตัวนี้โช้คอัพเป็นสปริงแดง
อ่า
เมื่อกี้ของ chopper สปริงดำนะนี่สปริงแดง
อันนี้สปริงแดง
ใช่แล้วก็ไล่มาที่ตัวสติกเกอร์ล้อหลังนะฮะสติกเกอร์ขอบล้อจะเป็นแดงขาวนะฮะเมื่อกี้ของตัวล้อหน้าของ
อ๋อ
Luffy จะเป็นน้ำเงินขาวแล้วล้อหลังอ่ะเป็นแดงขาว
อ่าฮะ โอ้โห
อ่าสัญลักษณ์ก็เหมือนกันเป็นกระดูกหมา <laughs> กระดูกเนื้อหรือกระดูกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วก็มีสมอเรืออะไรพวกเนี้ย
กระดูก สมอเรือแล้วก็มี
เออไล่ๆกันไปโดยรวมก็ประมาณนี้แหละโบ
มันก็จะมีพวกของแถมอ c เซสซอรี่ที่มาติดกับรถนะครับ
อืม
ตามดูที่ช่องผมนะครับตะประดิษฐ์ Channel นะครับอันนี้ก็จะเดี๋ยวก็มาแกะกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อือฮึ
วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนหน้าเป็นอะไรมาดูกันนะครับ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณและสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ แต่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 
มันยังจะเต้นอีกเหรอโบ